เหนียวแน่นหนึบ ไขความลับเกมรับไอ้ปืนใหญ่ขอบสนามเกมเองละเลงข่าว ฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปีที่แฟนบอลอาร์เซนอลต่างต้องอ้าปากค้างกับพัฒนาการของทีมรัก เพราะไม่ใช่เพียงเกมรุกที่ไหลลื่นแบบบอลสวยงามเท่านั้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคือ เกมรับที่แน่นหนาเหนียวแน่นและหนึบชนิดที่ใครก็เจาะไม่เข้า ภาพลักษณ์ของทีมที่เคยพังง่ายในนาทีท้ายๆหายไปสิ้นกลายเป็นทีมที่มีความมั่นคงดุดัน เล่นด้วยวินัยและเต็มไปด้วยพลังใจแบบไม่ยอมแพ้ นี่คืออาร์เซนอลยุคใหม่ที่ใครก็ต้องเกรงใจโดยมี มิเกล อาร์เตต้า เป็นสถาปนิกแห่งกำแพงเหล็กยุคนี้ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนอาร์เซนอลยังคงถูกล้ออยู่เสมอว่า รับไม่ได้รั่วเป็นน้ำ จะนำก่อนกี่ลูกก็ไม่มั่นใจได้เลยว่าจะเก็บคลีนชีทได้หรือเปล่า คู่แข่งมักจะหาโอกาสเล่นงานได้จากจุดอ่อนเดิมๆทั้งจากลูกโด่งการยืนตำแหน่งผิดพลาดและความขาดแคลนผู้นำในแนวหลังแต่วันนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรตั้งแต่การยืนตำแหน่งการตัดบอลไปจนถึงการคุมพื้นที่ที่มีระเบียบชัดเจนทำให้เกมรับของพวกเขาแน่นราวกับกำแพงเหล็กที่ไม่มีรอยรั่ว สิ่งที่น่าทึ่งคือความเข้าใจเกมของแนวรับในยุคนี้ มิเกล อาร์เตต้าไม่ได้เพียงสร้างทีมให้รับได้ดีเท่านั้นแต่ยังวางแผนให้เกมรับเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การบุก ทุกครั้งที่คู่แข่งเสียบอลในแดนอาร์เซนอล เราจะเห็นการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกภายในไม่กี่วินาที ซึ่งนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Transitional Play ที่ทีมระดับท็อปอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้เป็นอาวุธหลักและตอนนี้อาร์เซนอลก็ทำได้ไม่แพ้กัน หนึ่งในหัวใจสำคัญของเกมรับยุคนี้คือคู่เซนเตอร์แบ็กอย่าง กาเบรียล มากันเยสอกับวิลเลียม ซาลิบาทั้งคู่กลายเป็นคู่หูที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ กาเบรียลใช้พละกำลังและความแข็งแกร่งในการปะทะ ส่วนซาลิบามีความนิ่งการอ่านเกมมาดีและสามารถพาบอลออกจากแนวรับได้อย่างมั่นใจ ความแตกต่างของสไตล์ทั้งสองกลับกลายเป็นการเสริมกันอย่างสมบูรณ์แบบ กาเบรียลคือหินผาส่วนซาลิบาคือสมองและเมื่ออยู่ด้วยกันพวกเขากลายเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดของทีม อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญคือ เบน ไวท์ จากการเป็นเซนเตอร์แบ็กธรรมดา เขาถูกอาร์เตต้าปรับบทบาทให้เล่นแบ็กขวาแบบ อินวิต่อฟูลแบ็กหรือแบ็กที่เติมเข้ามาช่วยกลางสนามเวลาครองบอล และถอยไปยืนแนวรับเมื่อต้องป้องกัน การเคลื่อนไหวนี้สร้างสมดุลอย่างมากให้กับทีม เพราะเบนไวท์ไม่ใช่แบ็กที่วิ่งสุดเส้นแล้วเปิด แต่เป็นแบ็กที่อ่านเกมและคอยซัพพอร์ตจังหวะได้อย่างแม่นยำ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเราต้องพูดถึง ดาวิด รายา นายทวารที่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดและสร้างแรงสั่นสะเทือนในทีมทันทีด้วยความมั่นใจ การใช้เท้าการจ่ายบอลและการอ่านเกมของรายาทำให้แนวรับทั้งหมดเล่นง่ายขึ้น เขาไม่เพียงแต่เซฟบอลแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การขึ้นเกมอีกด้วย หลายครั้งเราจะเห็นรายาออกมาตัดบอลกลางอากาศ หรือเปิดบอลยาวทะลุแนวคู่แข่งแบบแม่นราวกับกองกลางจ่ายบอล สิ่งที่อาร์เตต้าทำได้ยอดเยี่ยมคือ ความเข้าใจในรายละเอียดเล็กน้อย ที่สร้างความแตกต่าง เขาไม่ได้สั่งให้ทีมแค่ ตั้งรับ แต่กำหนดให้ทุกคนมีหน้าที่ในเกมรับอย่างชัดเจน ตั้งแต่แนวหน้าอย่างกาเบรียล เฆซุสที่วิ่งเพรสไม่หยุดไปจนถึงบูกาโย ซากาที่กลับมาช่วยซ้อนทางขวาทุกคนคือฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนระบบให้แน่นหนา การวิ่งไล่ของกองหน้าช่วยให้คู่แข่งไม่มีเวลาคิด ส่วนกองกลางอย่างเดแคลน ไรซ์ก็ช่วยคุมจังหวะและตัดบอลได้ตรงเวลาไร้ที่ติ พูดถึงเดแคลน ไรซ์ก็ต้องบอกว่านี่คือ หัวใจของเกมรับยุคนี้เขาคือคนที่เชื่อมระหว่างแนวรับกับแนวรุก เป็นเหมือนเกราะคุ้มกันที่ทำให้คู่เซนเตอร์ไม่ต้องพะวงเกินไป การยืนตำแหน่งของไรซ์ฉลาดมากเขาไม่วิ่งพร่ำเพรื่อแต่เลือกจังหวะเข้าบอลที่แม่นยำ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยเมื่อไหร่ควรดันและเมื่อใดควรตัดจังหวะเกมของคู่แข่ง ไรซ์ไม่ได้เป็นเพียงนักเตะค่าตัวแพง แต่พิสูจน์แล้วว่าเขาคือผู้นำโดยธรรมชาติ เกมรับของอาร์เซนอลไม่ใช่เรื่องของบุคคล แต่เป็นระบบที่ทุกคนทำงานร่วมกันภาพที่เห็นคือทีมที่ยืนกันอย่างมีวินัย ไม่หลุดตำแหน่งไม่ไล่บอลมั่วและพร้อมซ้อนช่วยเพื่อนเสมอเมื่อหนึ่งคนขึ้นอีกคนจะคอยคุมพื้นที่ไว้เบื้องหลัง นี่คือฟุตบอลแบบที่มิเกล อาร์เตต้าปลูกฝังมาอย่างต่อเนื่องตลอด สาม ปีที่ผ่านมา และตอนนี้ผลลัพธ์เริ่มชัดเจนว่าพวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก อีกหนึ่งจุดที่ต้องชื่นชมคือ ทัศนคติของนักเตะทุกคนเข้าใจว่าการป้องกันไม่ใช่หน้าที่ของกองหลังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความรับผิดชอบของทั้งทีม ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์หรือปีกทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองอาร์เตต้ามักพูดเสมอว่า ทีมที่ดีต้องเริ่มจากเกมรับที่แข็งแรง และเขาทำให้เห็นแล้วว่าคำพูดนั้นไม่ใช่แค่สโลแกน สถิติหลายอย่างบ่งบอกความจริงอย่างไม่ต้องอธิบายเยอะ อาร์เซนอลคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดตลอดช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีก พวกเขาเก็บคลีนชีทได้มากกว่าทีมลุ้นแชมป์อื่น และมีค่าเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกม ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมระดับยุโรป การป้องกันลูกตั้งเตะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด การยืนโซนของกองหลังและการประกบตัวของมิดฟิลด์ช่วยลดโอกาสเสียประตูจากลูกเซตพีซได้เกือบครึ่งจากปีที่ผ่านมา สิ่งที่แฟนบอลชื่นใจที่สุดคือ ความนิ่ง ของทีมแม้จะโดนกดดันในช่วงท้ายเกมอาร์เซนอลไม่แสดงอาการลนลานเหมือนเมื่อก่อน ทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรต้องอยู่ตรงไหนและต้องสื่อสารกันอย่างไรนี่คือผลจากการซ้อมซ้ำๆในสนามซ้อมของอาร์เตต้าที่ให้ความสำคัญกับการจำลองสถานการณ์จริงทุกแบบ ตั้งแต่การป้องกันลูกโต้กลับไปจนถึงการเล่นเมื่อเหลือเวลาไม่กี่นาทีสุดท้าย ในอีกมุมหนึ่งการสื่อสารระหว่างนักเตะในแนวรับก็ดีขึ้นมาก เรามักเห็นกาเบรียลคอยตะโกนสั่งซาลิบา หรือไรซ์ชี้ตำแหน่งให้ปีกขวาถอยมาช่วยป้องกัน พลังแห่งความเป็นทีมนี้ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก ต่างจากยุคก่อนที่แต่ละคนดูแยกกันเล่น ไม่มีการประสานงานที่ดีพอ สิ่งที่ต้องชมอีกอย่างคือการวางแท็กติกแบบยืดหยุ่นของอาร์เตต้า เขาไม่ได้ตั้งทีมรับแบบตายตัวแต่ปรับให้เข้ากับคู่แข่งแต่ละนัด หากเจอทีมที่เน้นลูกโยนเขาจะเพิ่มตัวสูงใหญ่เข้ามาช่วย หากเจอทีมที่เล่นบอลบนพื้นเร็ว เขาจะใช้กองกลางที่มีสปีดและคุมจังหวะได้ดีเพื่อปิดช่อง นี่คือการบริหารเกมรับที่ละเอียดและเฉียบขาดแบบกุนซือระดับโลก และถ้าใครดูอาร์เซนอลลงเล่นบ่อยๆ จะสังเกตว่าพวกเขามี จังหวะจิตวิทยาในการป้องกันบางครั้งพวกเขาจะถ่วงเวลาอย่างแนบเนียน บางจังหวะจะตัดเกมเร็วเพื่อฆ่าความต่อเนื่องของคู่แข่ง สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยแต่ในเกมระดับสูงมันคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่างทีมที่อยากชนะกับทีมที่รู้วิธีชนะ นอกจากเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ควรพูดถึง คือ ความกลมกลืนของทีม นักเตะทุกคนไว้ใจกันมีรอยยิ้มในสนามแต่ในขณะเดียวกันก็มีไฟในสายตา พวกเขารู้ว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือ คว้าแชมป์และการรักษาคลีนชีตก็สำคัญพอๆกับการยิงประตูในอีกฝั่งหนึ่ง นี่จึงไม่ใช่อาร์เซนอลแบบเดิมที่เราเคยรู้จัก แต่คือทีมที่เต็มไปด้วยพลังความมุ่งมั่นและความเข้าใจในเกมระดับสูงมันคือผลลัพธ์จากการทำงานหนักของอาร์เตต้า ทีมสตาฟและนักเตะทุกคนพวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และเปลี่ยนมันเป็นบทเรียนที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้น หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเกมรับแน่นขนาดนี้จะพาทีมไปถึงแชมป์ได้ไหม คำตอบอาจอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะฟุตบอลสมัยใหม่ทีมที่แชมป์มักเริ่มต้นจากเกมรับที่มั่นคง แมนซิตี้ของเป๊ปก็ใช้แนวทางเดียวกันนี้ก่อนก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ และตอนนี้อาร์เซนอลกำลังเดินตามเส้นทางนั้นอย่างชัดเจน ในทุกแมตช์ที่พวกเขาลงสนามเราจะเห็นพลังของความสามัคคีที่กลายเป็นเกราะกำบังให้ทีมผ่านทุกบททดสอบ ไม่ว่าคู่แข่งจะรุกหนักแค่ไหน ไอ้ปืนใหญ่ก็ยังคงเหนียวแน่นหนึบและไม่ยอมให้ใครทะลวงแนวรับได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป อาร์เซนอลในวันนี้คือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลง จากทีมที่เคยถูกหัวเราะกลายเป็นทีมที่ทุกคนต้องยกนิ้วให้ในความแข็งแกร่ง พวกเขาไม่ได้เล่นเพื่อสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เล่นเพื่อชนะแอร์และเล่นด้วยระบบที่สมดุลที่สุดในรอบหลายปี ความเหนียวแน่นนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของความตั้งใจความทุ่มเทและการสร้างทีมอย่างมีวิสัยทัศน์ เกมรับที่แน่นหนาไม่ใช่แค่การป้องกันประตู แต่มันคือการสร้างความมั่นใจให้ทั้งทีม เพราะเมื่อคุณรู้ว่าด้านหลังของคุณปลอดภัย นักเตะในแดนหน้าก็จะเล่นได้อย่างอิสระ และนั่นคือสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการ เขาไม่ได้แค่สร้างกำแพงแต่สร้าง หัวใจนักสู้ให้กับลูกทีมทุกคน ฤดูกาลยังอีกยาวไกล แต่ถ้าอาร์เซนอลยังรักษาความเหนียวแน่นแบบนี้ไว้ได้ มีโอกาสสูงมากที่เราจะได้เห็นพวกเขาอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์จนถึงโค้งสุดท้าย และถ้าวันนั้นมาถึงแฟนบอลทุกคนคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละไอ้ปืนใหญ่ของจริงเหนียวแน่นหนึบสมชื่อ